นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่พระบรมศาสดาจารย์ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกรุณาแผ่ไปในไตรภพ พระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พร้อมทั้งบุรพาจารย์ทั้งหลาย พระคุณเจ้า พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปริยนธรรมเก้า ด้วยเสียงเกล้า มุ่งหน้าสู่พรหมโลก ท่านที่เจริญสมถภาวนาได้บรรลุฌาน เป็นฌานลาภีบุคคลนั้น เมื่อดับขันธ์วายชนตายไป โดยฌานที่ตนได้ไม่เสื่อมคลายแล้ว ย่อมเป็นผู้มีคติเที่ยงแท้ ที่จะได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหม เสวยพรหมสมบัติเป็นสุขสถิตอยู่ณพรหมโลก นี่แหละเป็นผลแห่งฌานกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ฌานลาภีบุคคลจะพึงได้รับในชาติหน้า ขอให้กำหนดไว้ให้ดี แต่การที่ฌานลาภีบุคคลทั้งหลาย จะได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมที่พรหมโลกชั้นไหน เสวยสุขวิเศษสูงต่ำกว่ากันอย่างไร นั่นก็สุดแต่ฌานที่ได้บรรลุ เพื่อความเข้าใจให้อย่างแจ่มแจ้งในเรื่องนี้ พึงทราบได้จากพระคัมภีร์ต่างๆมี พระคัมภีร์ธรรมหัตถยวิภังค์ แห่งพระอภิธรรมปิฎกเป็นต้น ซึ่งจะขอประมวลมากล่าวไว้โดยใจความในที่นี้ดังต่อไปนี้ 1. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุปฐมฌาน ชนิด ปริตตะ ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุปฐมฌาน ชนิดปริตตะ คือปฐมฌานอย่างสามัญ ย่อมได้ไปเกิดเป็นพระพรหม ณพรหมโลกชั้น พรหมปาริสัชชาภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นสุข มีอายุอยู่นานนับเป็นเวลา1 ใน 3แห่งมหากัป 2. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุปฐมฌานชนิด มัชฌิมะ ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุปฐมฌานชนิดมัชฌิมะ คือปฐมฌานอย่างปานกลาง ย่อมได้ไปเกิดเป็นพระพรหม ณพรหมโลกชั้น พรหมปุโรหิตาภูมิ เสวยพรหมสมบัติ มีอายุอยู่นานประมาณกึ่งมหากัป 3. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาได้บรรลุปฐมฌานชนิดปณีตะไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุปฐมฌานชนิดปณีตะคือปฐมฌานอย่างประณีตย่อมได้ไปเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้น มหาพรหมาภูมิเสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่มีอายุยืนนานนับได้1 มหากัป 4. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุทุติยฌานชนิดปริตตะไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนา จนได้บรรลุทุติยฌานชนิดปริตตะ คือทุติยฌานอย่างสามัญ ย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้นปริตตาภาภูมิเสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่มีอายุยืนนานนับได้2 มหากัป 5. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุทุติยฌานชนิดมัชฌิมะ ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุทุติยฌานชนิดมัชฌิมะ คืออย่างปานกลางย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้นอัปปมานาภาภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่ มีอายุยืนนานนับได้4 มหากัป 6. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุทุติยฌานชนิดปณีตะ ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุทุติยฌานชนิดปณีตะ คือทุติยฌานอย่างประณีตย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้นอภัสราภูมิเสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่มีอายุยืนนานนับได้7 มหากัป 7. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุตติยฌานชนิดปริตตะ ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุตติยฌานชนิดปริตตะ คือตติยฌานอย่างสามัญย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้นปริตตสุภาภูมิเสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่มีอายุยืนนานนับได้16 มหากัป 8. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุตติยฌานชนิดมัชฌิมะไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุตติยฌานชนิดมัชฌิมะ คือตติยฌานอย่างปานกลาง ย่อมได้ไปอุบัติเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้นอัปปมาณสุภาภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่ มีอายุยืนนานนับได้32มหากัป 9. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุตติยฌานชนิดปณีตะ ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุตติยฌานชนิดปณีตะ คือตติยฌานอย่างประณีตย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้น สุภกิณหาภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่ มีอายุนานนับได้64มหากัป 10. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุจตุตถฌานไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญภาวนาจนได้บรรลุจตุตถฌานอย่างเดียวล้วนๆย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้น เวหัพพลาภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่ มีอายุยืนนานนับได้500มหากัป 11. ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุจตุตถฌานและประกอบด้วยสัญญาวิราคะภาวนาคือมีความเบื่อหน่ายจิตมีความเกลียดชังจิตไม่ต้องการมีจิตมีสัญญาท่านผู้มีฌานกล้าพวกนี้ ย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมอสัญญี ไม่มีสัญญาคือพระพรหมที่เรียกกันว่าพรหมลูกฟักสถิตเสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่ณพรหมโลกชั้น อสัญญาสัตตาภูมิมีอายุยืนนานนับได้500มหากัป ซึ่งเป็นเวลานานเท่ากันกับพระพรหมในเวหัพพลาภูมิ 12. ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุจตุตถฌานและได้เจริญวิปัสสนาภาวนา จนได้บรรลุตติยมรรค สำเร็จเป็นพระอนาคามีอริยบุคคลในพระพุทธศาสนานั้น บางพวกย่อมไปอุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ณสุทธาวาสพรหมโลกชั้น อวิหาภูมิสถิตเสวยพรหมสมบัติมีอายุยืนนานนับได้ 1,000 มหากัป 13 บางพวกย่อมไปอุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ณพรหมโลกชั้นอตัปปาภูมิ สถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ มีอายุยืนนานนับได้ 2,000 มหากัป 14 บางพวกย่อมไปอุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ณสุทธาวาสพรหมโลกชั้น สุทัสสาภูมิ สถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ มีอายุยืนนานนับได้ 4,000 มหากัป 15 บางพวกย่อมไปอุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ณสุทธาวาสพรหมโลกชั้น สุทัสสีภูมิ สถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ มีอายุยืนนานนับได้ 8,000 มหากัป 16 บางพวกย่อมได้อุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมผู้ประเสริฐบริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ณสุทธาวาสพรหมโลก 16 บางพวกย่อมไปอุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมผู้ประเสริฐบริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ณสุทธาวาสพรหมโลกชั้นสูงสุด คืออกนิฏฐาภูมิ สถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ มีอายุยืนนานนับได้ 16,000 มหากัป 17 ผู้เจริญสมถภาวนา จนได้บรรลุอรูปฌานที่หนึ่ง คืออากาสานัญจายตนะฌาน ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน ย่อมได้ไปอุบัติบังเกิดเป็นอรูปพรหม ณอรูปพรหมโลกชั้น อากาสานัญจายตนะภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นพระพรหมผู้วิเศษ มีอายุยืนนานนับเวลาได้ 20,000 มหากัป 18 ผู้ที่เจริญสมถภาวนา จนได้บรรลุอรูปฌานที่สอง คือวิญญาณัญจายตนะฌานไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนา จนได้บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน ย่อมได้ไปอุบัติบังเกิดเป็นอรูปพรหม ณอรูปพรหมโลกชั้น วิญญาณัญจายตนะภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นพระพรหมผู้วิเศษ มีอายุยืนนานนับเป็นเวลาได้ 46,000 มหากัป 19 ผู้ที่เจริญสมถภาวนา จนได้บรรลุอรูปฌานที่สาม คืออากินจัญญายตนะฌาน ไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุอากินจัญญายตนะฌานย่อมได้ไปอุบัติบังเกิดเป็นอรูปพรหมณอรูปพรหมโลกชั้นอากินจัญญายตนะภูมิ เสวยพรหมสมบัติเป็นพระพรหมผู้วิเศษมีอายุยืนนานนับเป็นเวลาได้ 60,000 มหากัป 20 ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุอรูปฌานชั้นสูงสุดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานไปเกิดที่ไหน ผู้ที่เจริญสมถภาวนาจนได้บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานซึ่งเป็นอรูปฌานชั้นสูงสุด ย่อมได้ไปอุบัติเกิดเป็นอรูปพรหมณอรูปพรหมโลกชั้นสูงสุดยอดกล่าวคือเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิเสวยพรหมสมบัติเป็นพระพรหมผู้วิเศษมีอายุยืนนานหนักหนา นานยิ่งกว่าพระพรหมเหล่าอื่นทั้งหมดคือมีอายุยืนนานถึง 84,000 มหากัป นี่แหละท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายชีวิตในอนาคตของผู้ได้บรรลุฌาน ก็คือการได้มีโอกาสไปอุบัติเป็นพระพรหมณพรหมโลกชั้นต่างๆตามอำนาจแห่งฌานที่ได้บรรลุตามที่กล่าวมา ฉะนั้นปัญหาที่ว่าผลแห่งฌานในชาติหน้ามีอย่างไรบ้างนั้น ปัญหานี้ย่อมแจ่มแจ้งแก่ใจเป็นอย่างดีแล้ว ว่าผลแห่งฌานที่ให้แก่ฌานลาภีบุคคล ก็คือให้เป็นผู้มีคติเที่ยงแท้ ที่จะได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหม เสวยพรหมสมบัติเป็นสุขอยู่ณพรหมโลก ด้วยประการฉะนี้ ขอสรุปความเรื่องสมถภาวนาเพื่อให้จำได้ง่ายๆไว้ในที่นี้ว่าสมถภาวนาเป็นวิธีการบำเพ็ญเพื่อให้กิเลสทั้งหลายถึงความสงบระงับไป และในการบำเพ็ญนั้นต้องใช้อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาอารมณ์40ซึ่งมีกสิณเป็นต้น มีอรูปสี่เป็นที่สุด เมื่อผู้บำเพ็ญใช้อารมณ์แห่งสมถภาวนา ที่สามารถส่งผลให้ได้บรรลุฌาน และอุตส่าห์บำเพ็ญไปจนบรรลุฌานขั้นต้น สำเร็จเป็นฌานลาภีบุคคลแล้ว พยายามบำเพ็ญต่อไปจนได้บรรลุอรูปฌานชั้นสูงสุด ก็เป็นอันว่าได้บำเพ็ญสมถภาวนาเสร็จสิ้นแล้ว คือได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางแห่งสมถภาวนาแล้ว ต่อจากนั้นก็ย่อมได้เสวยผลวิเศษแห่งฌานกุศลที่ตนบรรลุ ก็ผลแห่งฌานกุศลนั้น ควรจะกล่าวเป็นสองกาลคือ 1. ในกาลปัจจุบัน ได้แก่ในชาตินี้ หากว่าฌานลาภีบุคคลได้บรรลุรูปฌานชั้นสูงสุด และมีวาสนาบารมีเพียงพอ เพื่อได้บรรลุอภิญญาก็ดี หรือฌานลาภีบุคคลผู้ได้บรรลุอรูปฌาน ซึ่งสูงสุดและปรารถนาอภิญญาก็ดี ก็ย่อมสามารถที่จะกระทำฌานที่ตนได้บรรลุนั้น ให้เป็นบาทแล้วย่อมได้สำเร็จเป็น อภิญญาลาภีบุคคล มีอิทธิผลมีคุณวิเศษเหนือมนุษย์ธรรมดาสามัญ 2. ในกาลอนาคต ได้แก่ในชาติหน้า ไม่ว่าฌานลาภีบุคคล จะได้บรรลุฌานชั้นต่ำหรือฌานชั้นสูงก็ตาม จะเป็นอภิญญาลาภีบุคคล หรือไม่ได้เป็นอภิญญาลาภีบุคคลก็ตาม หากว่าดับขันธ์สิ้นชีวิตไป โดยไม่เสื่อมจากฌานที่ตนได้แล้ว ด้วยเดชะแห่งฌานกุศล ก็จะส่งผลให้ฌานลาภีบุคคลผู้นั้น ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหม ณ พรหมโลกต่างๆ ตามอำนาจแห่งฌานที่ตนได้บรรลุอย่างเที่ยงแท้ พรรณนาในภาวนาภาคที่หนึ่ง คือสมถภาวนา เห็นว่าพอสมควรที่จะยุติลงได้แล้ว จึงขอยุติลงด้วยประการฉะนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล่าว ขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆท่าน สาธุ